เขียง จะผ่าครึ่งก่อนเออ
หั่นกลาง หรือว่าชิมแล้วล่ะ
อืมนี่เหลืองอร่าม
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเหรอ
เออ
เราต้องหั่นกลางอย่างเงี้ยปะ
เออนั่นแหละทำไปได้แล้วเหมือนเดิมนั่นแหละ
ไม่ฉันต้องมีผักตรงนี้แหละไปทำซุปให้เราหั่นได้แบบเดียว
แล้วไหนหม้อ
ไม่ไม่เดี๋ยวฉันหั่นให้
ไม่หม้ออยู่ไหน
ก็เนี่ยหม้อข้าวอยู่นี่ไง
ไหนอะเอานี่เหรอ เก้าอี้พอพอพอนะ
มีข้าวอยู่นี่
อ๋อ
ไม่ใช่หม้ออยู่นี่
ฝาอันนี้ได้ปะ
ได้ล้างหรือล้างตั้งหน่อย
นี่เนาะ
หล่นไหม มันดำไหม
ค่ะ แบบนี้
อืม ปิดหาปิดหา หนูคว่ำไปนี่พี่ ไม่ได้อยู่ตรงนี้ละ
เอาพี่จ๋าต้องเจ็บ ความไปไหนก็ไป
จะผ่าครึ่งก่อนเออ
หั่นกลาง
แม่สีเรือนนะคะแม่สีเรือนนะคะ
แม่สี่เดือนทำสบาย รอแป๊บนึง
ผักเราจะทำ จิ้มจุ่มในหม้อข้าวกินกันนะคะ นี่น้ำซุปชาบูน้ำดำ อันนี้ก็หมูอุ้ยเธอทำไมกิน กินผง กินรสดีขึ้นจมูก กินเค็มขึ้นมาเลย
น้ำเนิมเตรียมไว้เลยนะถ้างั้นขอสักแค่
ชิมหน่อย
โอ้โหอร่อยมากอ่ะ
อ่ะไปเท
ใครปรุงเนี่ย
รสต้องแบบว้าว ขอเอาไปด้วย
เนี่ยพี่นุชเห็นที่ขี้ไปติดตรงมีดอ่ะ
มีมีมีเจอเจอ
ไม่เปียกนะไป
เยอะไปหรือเปล่าวะ
เยอะไปอะดิ
บอกแล้วฉันทอดก็อืมเขียง ยังไม่สุกอีกเหรอแต่
โอ้
<laughs> เออแต่มันสุกยากอ่ะ
มันสุกยากเฟรนช์ฟรายมันสุกยากมันเป็นเฟรนช์ฟรายอันใหญ่ด้วย ไม่ใช่อันเล็ก
อืมกินรสดี
พี่นุช
เรื่องเล็กมันไม่อร่อยอ่ะพอมันแห้งหน่อยนึงมันก็
อ๋อ
มันแข็ง
อะไรอ่ะ โอ้ดีแล้วดีแล้ว
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนู
โอ
หรือว่าชีวิต้เราล่างนี้
นั่งนี้ก็นั่งไหมนั่งนี้ก็ได้
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
เขย่าเกลือเนาะ
เนาะอย่าเขย่าเยอะนะ
ทอดตั้งนานเกลือฉ่
ไปซื้อไก่กินถั่วอะไรในเซเว่นแล้วพี่ดีกว่า เอออ่ะดู
นี่เหลืองอร่าม
จืดไปหน่อย
อืม
เกลือ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่หมูไปเดี๋ยวมันก็ข้น แล้วมันก็นัว
อืม
แล้วมันมันมีเกลือมีอะไรนะ
ฉันฉันก็ใส่ไปแล้วเกลือ
ก็ใส่ผงไปหน่อยหน่อยอีกหน่อยดิผงอ่ะใส่ไปอีกยังหมดยัง
ใส่ฟ้าไทยอีกหมด
เออ
อย่าลุ้นดิ
เดี๋ยวอันนี้เอาลงในช่องมดตะนอย
หมดตะนอยนานมากค่ะไม่ได้ลงอ่ะ
แต่มันจะได้เงินนะเว้ย
ก็ให้ตื่นเต้นไง
ก็นึกว่าเออ
ถ้านัดปุ๊บมันจะไม่ได้มาไง
นึกว่าเออคุยกันเรียบร้อย
เปล่า สุกแล้วเดี๋ยวมาตั้ง
อืม อืมอันนี้คือเกลือเกลือเคลือบกับ เป็นไฟ
เกลือ
I love
ไอลืมเกลือฉ่
อ่ะกิน
โอ้โหเกลือเคลือบ
ไอโอดีน
ไอโอดีนและโซเดียมโซเดียมช่ำ
นี่หนูกินนะ
ำบังคับกินด้วยนะ
ตรง ก็ต้องยังไง แบบนี้ไง ลงเยอะๆเลยเนาะพี่นุชกินไหม
ลงลงเลย
มันไม่มีหมูในนี้เลย
อืม หมูลงแล้วก็ปิดฝาไปแป๊บนึงนี่หมูสไลด์ก็ลงได้นะ
ๆเอ้ยเอาวันนี้ออกมาทัพพีเดี๋ยวไฟช็อต
เอาเอาที่นี่เดี๋ยวเจมจุ่มลงไปเดี๋ยวไฟช็อตนะ
เอาเหรอ
เอาหมูหนูเอาหมูนี้ลงไปด้วยดิ
หมูไหนอะหมูสามชั้นนี่นี่นี่อะ
นี่หมูเตาเออ
เอาจุ่มลงไป
ไม่ไม่ไม่ต้องเอาจุ่มไปมันเป็นสแตนเลสมันเป็นโลหะเด้อเอาตะเกียบเอาไม้น่ะอ้วน
ทำไมเธอ
อืมไฟดูดกันทั้งบ้านเอา อ่ะ อ่ะพอปิดฝาปิดฝาฮะอ่ะปิดฝาไปก่อนฮะ เออจุ่มอีกด้านน่ะ
ค่ะ
นี่อิ่มกันละ อิ่มจาก
เพิ่มไขมันให้ร่างกาย
จิ้มจุ่ม อันนี้คือขนมปังชิ้นเท่านี้แล้วก็นม
นี่ลองนี่ลองหนูหยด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 ไม่รู้เอาใช้อันนี้แล้วเนี่ย
ไม่พอเหรอแม่
งงให้ลองขนมปังที่มือมันจะได้ไม่หยุด นี่
ล้างจานพวกเธอก็เก็บที่กันไป
อื
ได้ค่ะยังไงก็เพชรมดช่วยเก็บอยู่เลยค่ะ
ม อะไรนะ
ยังไงชมดก็ช่วยเก็บอยู่แล้วค่ะ
อะไรนะ
บรรยากาศดี
หนูจะได้เดินทางแน่เนี่ยเท้าเท้าลอก หนูจะได้ไปดูไบแล้ว
ก็ส่งไปจีนส่งไปจีนส่งไปจีนนะงั้นไปหาท่านประธานไปประธานลู่ไป
มาหาลูก
ประธานกู้ประธานฟู่
ไปประธานต้องได้สักประธานเหรอวะ